Yakyaika 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเราก็ไล่มาเรื่อยแล้ว1 2 3 4อันนี้ตลบที่5แล้วค่ะ ความยาวของอกหนึ่งก็70 เมตร 80 เมตร ความยาวนะคะ ความกว้าง สิเพราะว่าเขาปลูกยางมาแนวนี้แนวกว้าง แนวขวางเนี่ยค่ะ ประมาณ80 เมตรตีว่า80แล้วกัน เพราะว่านับต้นยางเอาแล้วคูณเอา แล้วความยาวนี่ความเยอะเหมือนกัน ถ้าเขาปลูกแนวยาวมาฝั่งนี้นะเราวิ่งเร็วกว่านี้อีก เพราะว่ายิ่งโสดยาวยิ่งวิ่งเร็วยิ่งเร็ว นะคะ ในการตัดหญ้าเนี่ย ถ้ายิ่งสั้นเนี่ยยิ่งช้า ยิ่งถ้ายาวๆวิ่งยาวๆๆแป๊บเดียว พี่เพื่อนขับก็รีบหน้าดูค่ะ ระแวงไปหมดแล้วพี่ขับบอก กลัวฝนจะเข้า <laughs> กลัวฝนจะตกงานจะเข้า รากยางก็ลอยนะคะ แปลงนี้ปีนี้ อย่างว่ายางอายุเยอะขึ้น ปีนี้คุณ ป้าตัดเอง ทุกปีจ้างเขาตัดแกตัดเองแต่จริงๆแกตัดเอง 2-3 ปีแล้ว แกบอก เหมือนได้ออกกำลังกายก็จริงอะค่ะ ยางสวนเองของเอง ตัดเล่นๆไป ตังก็ได้กำลังกายก็ได้ออก เขาตัด2 คน พี่สาวน้องสาวเขาว่าคุณป้า เจ้าของสวนเนี่ยนะคะ วันนี้ ตัดหยาบนะคะถือว่าหยาบเลยวิ่ง5 เที่ยวเนี่ย ขี้หญ้าเป็นแถวเป็นแนวยาวอย่างเงี้ยเลยจริงๆถ้า6 เที่ยวมันจะไอ้นี่กว่านี้ ขี้หญ้ามันจะกระจาย มันจะไม่เป็น กองอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้คือรอบเร็วบอก หยาบจริงแต่ว่าขาดหมดนะคือมันไม่กระจายแค่นั้นเองแค่ขี้หญ้ามันกระจาย จริงบอกเจ้าของสวนแล้วว่าวันนี้ อาจจะหยาบนิดนึงนะ เขาบอกโอเคไม่เป็นไรหรอกแค่หญ้ามันขาดไม่ใช่อะไรวะที่หยาบเพราะว่าเดี๋ยวรีบนิดนึงกลัวฝน อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าฝนมาขึ้นมาเนี่ยเราต้องหยุดทันทีเลย เพราะดินตรงนี้เป็นดินอ่อนๆด้วย เละ มันจะเละมันจะเป็นร่องรอยตัวอย่าง ไอ้ข้างในเนี่ยไม่เท่าไหร่ค่ะข้างนอกค่ะที่หัวเก็บท้ายตรงนั้นนะคะ เป็นร่องรอยเห็นได้ชัดเลยเพราะว่ารถเขาจะ แบบ เดี๋ยวหัวถอยหัวถอยหางกลับมามันจะหนักหนาตรงนั้นน่ะ เพราะว่าตรงข้างในเนี่ยวิ่งยาวๆไม่ใช่ปัญหาเลย นะคะ ใกล้แล้วเดี๋ยวเราจะใกล้เข้าไป อีกยาว <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งเลย แต่เขาบอกว่าใกล้ยังไม่ถึงครึ่งเลย ที่บอกว่าใกล้เดี๋ยวพาเข้าไปดูตรงนู้นเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู ว่าที่ป้าอยู่ฝั่งนู้นก็มี ที่ฝั่งนู้นอะคือมันหายไปหมดแล้วเขาก่อสร้างหมดแล้ว พยากรณ์อากาศบอกว่าประกาศมาว่า พายุจะเข้าแถวบ้านเรา ตอนแรกบอกวันที่14ถึง18ใช่ไหมคะ โอเคเงียบๆอยู่ผ่านพ้นไปก็ดีแล้ว <laughs> ทีนี้มาอีกรอบหนึ่งบอกวันที่15ถึง20ลุ้นน่าดูเลย อย่าเพิ่งมาก่อน เดือนนี้เจ้ายักษ์นี่ได้ออกงาน3 วันเองนะคะ ที่ได้ออกมาแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ว่างานไม่มีนะงานมี งานยังรออยู่แต่ฝนมันตกค่ะ อันนี้ <laughs> อันนี้จริงๆเลยบอบช้ำมาก ฝนตก เราตกวันก่อนตกแบบอุ้ย มาแบบทุ่มเลยแล้วมาแบบโอ้ บ้านเราปีนี้นะคะ ช่วงแรกๆอ่ะ ก่อนๆนะเขาที่มันไม่สร้างสิ่งปลูกสร้างเยอะขนาดนั้นนะฝนตกติดกันไปฝั่งนาตรงข้ามบ้านอ่ะโอเคท่วมอยู่เขาหาปลาวางกัดอะไรกันอยู่มันก็ปกติใช่ไหมคะ ที่อื่นก็ไม่ท่วมนะตกตั้งหลายวันแต่ปีนี้นะ มาวันเดียว วันหนึ่งภูมิเดียวท่วมหมดเลย เหลือจะเชื่อ จริงๆก็ไม่เหลือเชื่อเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าเขาปลูกสร้างอะไรนู่นเยอะแยะเขายกสูงขึ้นมาแล้วท่อทางระบายน้ำมันก็ ไอ้นี่ มันก็ ระบาย